สวัสดีค่ะ วราพรค่ะ brand manager ของ Kalea Lift ค่ะ วันนี้พรจะพาทุกคนไปรู้จักกับลิฟต์ Generation สาม ของเรานะคะ ซึ่งเป็นลิฟต์ที่ขายดีตลอดกาลของเราค่ะ ไปดูกันนะคะว่าความพิเศษของลิฟต์รุ่นนี้มีอะไร เชิญค่ะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือ Kalea Lift Generation ที่ สาม ของเรานะคะ ก็คือเป็น Eco Silent ค่ะ ลิฟต์รุ่นนี้ความพิเศษของเขาก็คือสามารถติดตั้งทั้ง Indoor กับ Outdoor ได้หมดเลย อีกทั้งลิฟต์มาพร้อมปล่องกระจก แล้วก็อีกไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้ดีไซเนอร์ของเรานะคะ ก็คือออกแบบสไตล์นอร์ดิกก็คือเรียบแต่โก้ แล้วก็สี standard สีเริ่มต้นของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สี premium powder coating ที่มาจากประเทศออสเตรียนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งเรื่องความปลอดภัยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่านี่คืออะไร อันนี้คือ child lock ค่ะ child lock เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเล่นลิฟต์คนเดียวนะคะ ฟังก์ชันอันนี้ ความปลอดภัยมาตรฐานของสวีเดนค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มกดของ Generation สาม นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มกด Touch Screen ที่ดีไซน์มาแบบเรียบแต่โก้ แล้วก็มีหนัง พี ยู ที่มานำเข้าจากยุโรปนะคะ ลิฟต์รุ่นนี้สามารถมีพัดลมในตัวค่ะ แล้วก็ปรับความเย็นของพัดลมได้ด้วย อีกทั้งระบบความปลอดภัยก็มีโทรศัพท์ที่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนข้างนอกเวลาที่ติดอยู่ในลิฟต์ หรือแม้กระทั่งว่าคนข้างนอกเนี่ยสามารถโทรเข้ามาข้างใน เพื่อที่จะทำการสื่อสารกับผู้ที่ติดอยู่ในลิฟต์ก็ได้ อันนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเรานะคะ ต่อมาก็มาดูระบบ safety ของ ลิฟต์ Generation ที่ สาม ก็คือเป็นรุ่นแพลตฟอร์มของเรานะคะ ก็คือมี สาม จุด safety ด้วยกัน จุดที่หนึ่ง Safety Bar ค่ะ กรณีต้องการหยุดฉุกเฉิน สามารถกดที่ตรง Safety Bar ได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดไปชั้นต่อไปได้เลยค่ะ จุดที่สองสำหรับบุคคลที่นั่งรถเข็นนะคะ เมื่อต้องการหยุดฉุกเฉินก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก กลับมาฟังก์ชันโหมดการใช้งานก็แค่หมุน แล้วก็กดยังชั้นที่ต้องการจะไปได้เลยค่ะ จุดที่สามก็คือเป็น safety bar ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเอานิ้วแหย่ลงไป หรือว่าส้นเท้าของคุณผู้หญิงเนี่ยโดนขอบบริเวณเส้นนี้แล้วก็ปล่องลิฟต์ค่ะ อันนี้เป็นระบบมาตรฐานของสวีเดนด้วยเช่นกันนะคะ โอเค มาดูอีกหนึ่งความปลอดภัยของ Kalea Lift นะคะ Lift Generation ที่ สาม ของเราก็คือเป็นระบบ Passcode แล้วก็ Fingerprints ก็คือสแกนนิ้วนั่นเอง ก็คือฟังก์ชันนี้ติดไว้ที่หน้าประตูค่ะ เพื่อป้องกัน ไม่ให้คนอื่นที่ไม่รู้ Passcode เนี้ยเข้าไปใช้ลิฟต์หรือเจ้าของบ้านไม่อยากให้บุคคลภายนอกเข้าไปใช้ลิฟต์ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันของความปลอดภัยได้ดีเช่นกันค่ะ สำหรับ Emergency Key หากกรณีเกิดมีใครติดอยู่ในลิฟต์สามารถใช้กุญแจฉุกเฉินหรือที่เราเรียกว่า Emergency Key เปิดประตูเพื่อช่วยเหลือคนในลิฟต์ออกมาได้ โดยฟังก์ชันนี้ใช้ง่ายมาก เพราะว่าไม่ต้องรอช่าง คนในบ้านสามารถช่วยเหลือกันเองได้ เพื่อความปลอดภัย สำหรับคนที่ติดอยู่ในลิฟต์ค่ะ ต่อมาก็คือจะเป็นการใช้ Tag Reset หากลิฟต์เกิดการ Error หรือการติดขัด ผู้ใช้สามารถแตะ Tag Reset ไว้ประมาณ สาม วิเพื่อทำการ Restart ลิฟต์เพื่อให้ลิฟต์ได้ใช้งานได้ปกติค่ะ